วันนี้เราจะพามาชมรถ HONDA สีดำ ทั้ง 3 รุ่นนะครับ สีของทาง HONDA จะเป็นสีดำดำด้านนี้ทั้ง 3 คันเลยนะครับ ร้านโก้มอเตอร์ไซค์สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับค่าย HONDA นะครับ คันนี้ก็มี HONDA หลายสไตล์แล้วกันนะครับ วันนี้เราจะพามาชมรถ HONDA สีดำ ทั้ง 3 รุ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda CB 500X นะครับ คันนี้ ออกแนวทัวริงนะครับ ปี 2016 นะครับคันนี้ เป็นปี 2016 นะครับ ของแต่งก็จะมี crash bar นะครับ crash bar สีดำด้านนะครับ แล้วก็ <coughs> ไฟสปอตไลท์นะครับ เดี๋ยวฮะ การ์ดหม้อน้ำครับ แล้วก็ปี๊บหลัง 2 ใบ คันนี้พิเศษตรงที่เลขไมล์นะครับ คันนี้ไมล์น้อยมาก เจ้าของเก่าซื้อมาจอดอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ขี่ เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ คันนี้วิ่งมาอยู่ที่ 3,300 กิโลนะครับ 3,300 กิโล เรามาลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ นะเรามาดูไฟติดไหม โอเค ไฟสปอตไลท์นะครับ ติด 2 ดวงนะครับ ตัวนี้มีของแต่งนิดหน่อย ตัวบอกเกียร์ มีตัวบอกเกียร์ด้วย ท่อเดิมนะครับ เสียง อันนี้เราจะได้ยินแต่เสียงเครื่องที่มัน เหมือนรถใหม่อะครับ คันนี้ ซื้อไปได้เหมือนได้รถใหม่ใช้เลยนะครับ สีดำนะครับ สวยงามเดิมโรงงานนะครับ ใส่ชิวหน้าสีดำเข้าไปด้วย กับตัวนี้น่าจะเป็น เอาไว้ที่จับโทรศัพท์นะครับ โอเค กุญแจ 2 ดอกนะครับ คันนี้มีกุญแจ 2 ดอก มีกุญแจปี๊บให้ด้วย คันนี้ปี 2016 ขายอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับ CB 500X นะครับ คันนี้สีดำนะครับ นี่ เรามาดูอีกคันนะครับ คันต่อไป นี่ คันนี้เป็น CBR นะครับ Honda CBR 650F นะครับ ปี 2018 นะครับ ตัวนี้ก็จะสีดำนะครับ เป็นออกดำดำออกดำด้านๆ มันๆ นิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีของแต่งคือ เริ่มจากข้างบนนะครับ เป็นชิวหน้าแต่งนะครับ สีดำ แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์นะครับกันสะบัด ท่อนะครับ slip-on แล้วก็เกียร์โยง Spoon นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจ ก้านตัวเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็แต่งนะครับ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไร การ์ดหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดหม้อน้ำแบบยาวจนถึงข้างล่างเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเลขไมล์นะครับ คันนี้มาอยู่ที่ 19,000 กิโลเมตรนะครับ มา ฟังเสียงท่อกันนะครับ เสียงท่อก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค รถคันนี้ขายอยู่ที่ 189,000 บาทนะครับ HONDA CBR 650F นะครับ ปี 2018 นะครับ มาดูคันต่อไปนะครับ คันนี้จะเป็น CB 650F นะครับ ปี 2015 นะครับ คันนี้ คันปี 2015 นะครับ คันนี้ของแต่งก็จะมีกระจกปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็ กาดหม้อน้ำ ท่อสลิปออนนะครับ เรามาดูเลขไมล์ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 22,000 กิโลนะครับ จะฟังเสียงท่อนะครับ เสียงท่อเพราะดีนะครับคันนี้ คันนี้ปี 2015 นะครับ ขายอยู่ที่ 149,000 บาท นะครับ 3 คันนี้ก็ สีจะออกคล้ายๆกันนะครับ สีของทาง HONDA จะเป็นสีดำดำด้านนี้ทั้ง 3 คันเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจคันไหนสามารถสอบถามได้เข้ามาได้ที่เพจ Facebook โก้มอเตอร์ไซค์นะครับ จะมีคนตอบ แอดมินตอบตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็ เอกสาร ซึ่งหลายคนถามเข้ามาเยอะครับว่า อาชีพออกรถต้องมีเงินเท่าไหร่อะไรยังไง ตัวนี้แอดมินเราจะส่งรายละเอียดให้ทางข้อความนะครับ ขอแค่ทักเข้ามาถามได้ครับ เพจ Facebook โก้มอเตอร์ไซค์สาขาอุบลนะครับ <coughs> Line แอดนะครับ @GoMotor นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเราเอาไว้ ดูคลิปรถต่างๆ รถเข้ามาใหม่นะครับ โก้ช่อง YouTube คือโก้มอเตอร์ไซค์สาขาอุบลนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ อัปเดตคลิปใหม่จะได้เด้งเข้าโทรศัพท์คุณนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ